สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับตัว Tiger D โฟร์ ดี นะครับนี่ลูกค้าเข้ามาติดตั้งอีกหนึ่งคันครับผม ติดตั้งกับตัวจูนผ่านมือถือนะครับ ตัว Raptor Remap โอเคครับผม อันนี้หลังติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับกับตัว D โฟร์ ดี คู่กับวัดบูธครับผม เนี่ยก็จะดูหล่อๆนะครับสวยๆ D โฟร์ ดี ตรงรุ่นนะครับไฟ engine ไม่มีนะครับนี่ฮะไม่มีโชว์ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถสั่งซื้อไปติดตั้งเองได้นะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่น อ่า ต้องเป็นเครื่อง D โฟร์ ดี เท่านั้นนะครับ Tiger เนี่ยปรับความเร็ว F ให้ลูกค้าไว้ประมาณหกสิบ หกสิบหก หกสิบเอ็ดครับผม ที่เหลือก็ไปปรับแต่งเองนะครับ โหมดนี้เหมือนกันครับผม อย่างที่บอกก็คือว่า ผมต้องปรับเท่าไหร่ รถแต่ละคันนะครับ แต่ละยี่ห้อ หรือว่า ซี ซี จะไม่เหมือนกันนะครับ รถเดิม รถแมปอะไรพวกนี้ ไอ้โหมดความเร็วตัวเนี้ย เราต้องไปปรับแต่งเองนะครับ ปรับให้มันพอดีกับรถเรา หรือว่ากับตัวเรานะครับ ถ้าปรับเยอะมันก็ขี่ยาก เนี่ยมันจะมีมีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้า ระดับตัวนี้ ขออนุญาตวางแป๊บนะครับ อ่าเนี่ยครับ เนี่ย สองร้อยห้าสิบห้าระดับ ดูรอบครับ เนี่ยแต่เบาๆ นี่ครับ แต่นิดเดียวครับผม แต่มันจะขับไม่ได้ครับ มันไวเกินไปเขาเรียกมันไวเกินไป เราก็ต้อง จูนรถลงมาครับ ถามว่าต้อง ต้องจูนแบบไหนก็คือสามารถขับแล้วก็ปรับจูนได้เลยระหว่างขับขี่ ขับไปจูนไปได้ครับ ให้มันพอดีกับรถเรา จูนในรอบต่ำๆครับ เพราะถ้าเกิดรอบสูงแล้ว ปรับจูนมันก็ อ่า ถามว่า มันก็คันเร่งก็ไวจริง แต่พอเรามาขับรอบช้ารอบต่ำมันก็จะขี่ยากนะครับ ขับขี่ยาก เนี่ย แล้วก็จะมีโหมด เอ ไอ อ่าเราออฟให้ดูครับ on นี่กล่องก็จะเปลี่ยนเป็น A ให้เรานะครับ กล่องเปลี่ยนเป็น A ให้เรา เขาเรียกโหมด เอ ไอ ครับผม อ่า เอ ไอ ก็ประมวลผลตามที่เราเหยียบคันเร่งนะครับ ให้แบบออโต้ โหมดเดินหอบครับผม on เนี่ย หอบได้หมดครับ รถเดิมรถ เนี่ยสังเกตครับผม อ่าบางทีลูกค้าถามว่าพี่หอบทำไมเครื่องมันสั่นจัง หอบก็ขึ้นอยู่ความแรงครับ หอบสั่นทุกคันครับ เสียงหอบถ้าเปิด แต่ถ้าหอบรัวๆหอบไปไวหอบทีๆอาการเครื่องสั่นมันก็จะน้อยลง แต่ถ้าหอบเป็นจังหวะเดินช้าๆยังไงเครื่องก็สั่นอยู่ดีครับ เป็นทุกรุ่นครับ อ่า หอบปิดเปิดได้ครับผม เนี่ยอยากได้ไวอยากได้ช้าอยากได้ดังแค่ไหนก็ปรับแต่งได้เลยครับ อันนี้ผมตั้ง delay ไว้ สองจุดห้า อ่าสมมติเราแตะคันเร่ง หอบก็จะเงียบไป จะกลับมาเดินหอบใหม่ ภายใน สองจุดห้า วิ หอบปิดเปิดที่ตัวกล่องได้ครับ บี ลบปิดได้เลย สังเกตที่โทรศัพท์ครับ นี่ครับ on เขาก็จะ เปิดให้เราครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็นโหมดกันลื่นอ่าฟังก์ชันไหนถ้าเราไม่ใช้งานเราก็สามารถ off ไว้ได้ครับ ไม่จำเป็น โหมด Eco ประหยัดน้ำมัน โหมดปิดควัน อ่าสาย remap ก็ใช้โหมดที่ปิดควันได้ แล้วคันเร่งกันขโมย เนี่ย โหมดเร่งรอบ แล้วก็ โหมดเสริม Control Remap ครับผมนี่มีทั้งหมดให้สาม preset อ่าหอบนะครับสามารถทำงานควบคู่กับคันเร่งไฟฟ้าได้สมมติที่ผมเปิดหอบไว้แล้วก็ กลับมาที่หน้าฟังก์ชัน F ถ้าเราใช้งานคันเร่งไวด้วย เนี่ยจะเป็น F ให้เรา หอบก็ยังทำงานอยู่ครับ เราขับใช้งานรถก็สมมติผมใช้งานปุ๊บ เนี่ยหอบก็ยังเงียบไปก็คือขับได้เลย อ่ายกคันเร่ง สองจุดห้า วิก็จะกลับมา ทำงานให้เราครับ นี่ครับ อ่าอันนี้เป็นโดย D4D นะครับ D4D ปีปีสองพันสี่นะพี่เนาะรถ ปีสองพันสี่ครับผมนี่เครื่อง D4D อ่าสนใจก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้นะครับ สินค้ามีบริการติดตั้งฟรีหรือว่าจัดส่งทั่วทุกจังหวัดครับผม จัดส่งไวครับ รับรองถูกใจแน่นอนครับนี่ฮะพร้อมกับ ขาติดกระจกสวยๆเท่ๆครับ ขาติดกระจกแยกส่วนกันได้นะครับมาเราจะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ มาหาติดแถวคอนโซลก็ได้นะครับตัวกล่อง ทำให้สะดวก โอเคครับผมยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ